สิทธิประโยชน์จากบัตรทองหรือ 30 บาทรักษาทุกโรคเป็นสิทธิที่จะได้รับเหมือนกันทุกคนนะครับ แต่สำหรับผู้สูงอายุจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการพิเศษ ซึ่งนอกเหนือจากการรักษาพยาบาลทั่วไป ซึ่งเป็นสิทธิประโยชน์ที่มีให้เฉพาะผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป มีดังนี้ครับ โดยผู้สูงอายุจะได้รับบริการฉีดวัคซีนคอตีบและบาดทะยัก วัคซีนไข้หวัดใหญ่สำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคเรื้อรัง หรืออายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปครับ การตรวจวัดดัชนีมวลกาย การวัดความดันโลหิต การตรวจเลือดคัดกรองเบาหวาน ตรวจการติดเชื้อ HIV การคัดกรองปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด การคัดกรองปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดสมอง การคัดกรองโรคซึมเศร้า การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ครับ การคัดกรองรอยโรคเสี่ยงมะเร็งหรือมะเร็งช่องปากครับ การให้ความรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกาย รวมถึงฝึกสมองป้องกันโรคสมองเสื่อม การให้ความรู้ตรวจเต้านมด้วยตนเอง และการตรวจประเมินความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวันครับ ซึ่งนอกจากนี้แล้วนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ความช่วยเหลือเพิ่มเติมที่ผู้สูงอายุจะได้รับจากบัตรทอง คือสามารถขอรับสิทธิการรักษาพยาบาล เพื่อขอฟื้นฟูสมรรถภาพได้ ซึ่งจะเป็นการให้บริการถึงที่บ้าน โดยเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกดังต่อไปนี้ครับ จะมีทีมหมอครอบครัวหรือทีมจากสาธารณสุขไปช่วยดูแลและเยี่ยมบ้านนะครับ ดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุก่อนเจ็บป่วย โดยเข้ารับบริการที่หน่วยบริการประจำตามสิทธิ์ใกล้บ้าน ช่วยส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลขนาดใหญ่ด้วยระบบขนส่งต่อครบวงจร และช่วยผู้สูงอายุเปลี่ยนหน่วยบริการสิทธิบัตรทองได้ 4 ครั้งต่อปีครับ สิทธิการรักษาพยาบาลบัตรทองหรือ 30 บาทรักษาทุกโรคผ่านบัตรประชาชนใบเดียว นอกจากจะดูแลประชาชนทุกคนแล้วนะครับ ตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิต ยังเพิ่มสิทธิการรักษาเฉพาะผู้สูงอายุให้ได้รับการดูแลมากที่สุด โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ประเทศไทยนั้นได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุทำให้มีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นในทุกพื้นที่ ดังนั้นนะครับผู้สูงอายุสามารถตรวจสอบการช่วยเหลือเพิ่มเติมของบัตรทอง เพื่อรับการรักษาพยาบาล ส่งเสริมและฟื้นฟูให้มีสุขภาพที่ดีกันทั่วหน้าได้ครับ